เย้ใครเข้ามาพอปกคลิปมึงโดนกูล่อซื้อแล้วเฮ้ย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่
สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นรักนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะชอบมากเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันกลิ่นหอมนะ <laughs> อันนั้นสบู่นะเอาเป็นว่าจริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะชื่นชอบตัวนี้พอสมควรนะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเท่นะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นตัวที่สมัยก่อนนี่ค่อนข้างจะเนื้อหอมเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เพราะมันเป็นสบู่ ไอ้เหี้ยไม่หยุดอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> และวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดให้ถึง 200 ปีนะท่านผู้ชม ซึ่งก่อนที่เราจะเอาชีวิตรอดเดี๋ยวเราต้องหาอาหารกินก่อนเลยนะท่านผู้ชม เกิดมาเดี๋ยวนี้ก็อาหารกับน้ำไม่เต็มเลยนะท่านผู้ชม น่าจะปรับมานะทำไมลาวามันเป็นสีสดใสน่ากินขนาดนี้นะท่านผู้ชมเขาปรับใหม่มาก็ดีนะท่านผู้ชม เพราะว่าเกิดใหม่มาจะได้กินได้เลยทันทีนะ ไม่ต้องรอให้ถึงแบบ ไม่ต้องรอให้อาหารลดแล้วก็ค่อยกินนะท่านผู้ชม แบบนี้ก็ดีนะ ผมว่าท่านผู้ชมว่าไหม ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าวันนี้รู้สึกว่าคนจะเงียบๆเงาๆหายไปยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม แต่ว่าตรงนี้มีเนื้ออยู่ตรงนี้ด้วยนะ หวังว่าเราจะไม่โดนตุยตูดนะ ตรงนี้ไม่มีตัวหายตัวอยู่ใช่ไหม ขอเนื้อหน่อยนะครับผม ขอกินหน่อยนะ งาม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 เดี๋ยวเราจะกินให้เกือบเต็มเลยนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ก็พอนะ เดี๋ยวเราจะไปหาเนื้อบัฟอีกอันนะอันหนึ่งอ่ะ อีกคำหนึ่งเราจะไปหาเนื้อบัฟเพื่อเพิ่มพลังนะ ให้กับเรานะท่านผู้ชม ผมเพิ่งสังเกตท่าวิ่งอย่างฮาเลยท่านผู้ชม <laughs> อะไรวะเนี่ย วิ่งวิ่งแล้วจะล้มแล้วเอาดูดูดูอ่ะโอ๊ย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 จะล้มจะล้ม <laughs> ท่าวิ่งอย่างฮานะท่านผู้ชม อุตส่าห์เป็นตัวที่เท่และทุกคนชอบ แต่นายทำไมวิ่งแบบนี้น่ะ ฉันผิดหวังในตัวนายจริงๆนะรัก <laughs> ก็สมแล้วนะที่นายเป็นสบู่นะ มึงเป็นแค่สบู่ถูตัวนะตอนนี้ไหนท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาถูตัวคนนะตอนเราเป็นวัยรุ่นนะไม่ก็ตอนนี้แหละนะเดี๋ยวเราถูตัวให้นะไอ้น้อง ไหนดูซิมีใครอยากให้ถูตัวให้ไหมมีสัตว์น้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม อันตรายนะพวกสัตว์น้ำเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมเหมือนว่าการโจมตีจะรวดเร็วด้วยนะลักเนี่ยว้าว เร็วพอสมควรเลยนะเนี่ย อ๋อตีเร็วพอสมควรเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม แต่พลังโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะพลังโจมตีแค่25นะท่านผู้ชม แต่ว่า แลกมากับความรัวของการตะปบนะผมว่าก็โหดเอาเรื่องนะผมว่า จะมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอะไรให้เราล่าหรือเปล่านะ โอ้ตีเร็วมากเลยนะตัวนี้ ปอแปะปอแปะปอแปะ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 ปอแปะปอแปะปะปะ มันเห็นมันมี Greed of Summer อ้าวอุ้ยชิบเบอร์โอ้ยไม่ได้อย่าทำผม
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ไอ้หน้า แม่งเอ้ยท่านผู้ชมกูโคตรแค้นเลยอะเมื่อกี้แม่งเอ้ยกูแค้นนะมันทำให้กูเป็นแบบนี้กูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
กูแค้นจริงนะเนี่ยตอนนี้โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่นะตอนนี้มี Warden Warden <laughs> อีกตัวมานะโอ้โห โคตรแย่เลยตอนนี้ มีบอเรียว Warden แล้วก็ Warden อะไรสักอย่างเลยมันชื่ออะไรวะลืมชื่อนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่า <laughs> มันคือเทพแห่งน้ำนะท่านผู้ชมเทพแห่งน้ำสู้กับเทพแห่งน้ำแข็งนะท่านผู้ชม เทพแห่งพื้นหิมะไหนใครจะสู้กันได้นะใครจะชนะผมว่าไอเฮียบอเรียวชนะชัวร์ๆนะตัวแม่งก็ใหญ่ แถมน้ำหนักก็เยอะกว่าด้วยนะท่านผู้ชม หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ มาดูกันดิ โย ไหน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  ไงบ้างแล้วโอเคบอเรียวชนะบอกแล้ว มันก็ดูง่ายๆนะบอเรียวชนะแน่นอนนะท่านผู้ชม อ้าวแถวนี้คนเยอะแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอาแล้วไงมันพานแล้วมันพานแล้วมันพานแล้วโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วท่านผู้ชมตอนนี้มันพานไปหาตัวเล็กแล้วนะไปหาหมอที่รักษาบอเรียวนะเรียบร้อยแน่เลย น่าจะมีตัวเล็กตัวเรียบร้อยไปแล้วหรือเปล่าวะเมื่อกี้ โคตรแย่เลย โอ้ Warden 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 ตีกับ Warden นะเทพกับเทพ โอ้ แย่แล้วมันแย่แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้คนละทอสเข้าร่วมศึกแต่คนละทอสก็บาดเจ็บหนักนะท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้ วุ่นวายชิบหาย อ้าวโอ้ตัวธรรมดาตัวนี้จะสู้กับ Warden เป็นไปไม่ได้อะ ตัวกากกว่าตั้งเยอะนะสู้กับ Warden ไม่ได้หรอกนะ เอาแล้วไง โอ้โหอุ้ยตอนนี้เราโตเป็นอันนี้แล้วนะ โตเป็นขั้นนี้แล้วนะโอ้ยเชี่ยแม่งโอ้ย NPC เฮียนี่แม่งกดตีจัดเลยตายหามึงอะ เจอโอล่าโอล่าเข้าไปหายตัว อุ้ยอุ้ยโตเต็มที่แล้วโตเต็มที่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเกี่ยวอะไรเฮ้ย <laughs> มันเห็นเราได้ไงมันรู้ตัวได้ไงโอ้ท่านผู้ชมผมได้น้ำหนักบวกน้ำหนักเพิ่มนะวิ่งหนีแล้วไปแล้วกู เฮียผมว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ แย่แล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมอพยพออกมาจากที่นั่นนะ มันอันตรายเกินไปนะท่านผู้ชมที่ผมจะอยู่ได้ <laughs> แม่งโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้นี่โอ้โหแม่งมันรู้ตัวได้ไงวะว่าผมอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยมันรู้ตัวได้ไงอะ ตรงนี้แม่งมีแต่สัตว์สงบนะแถวนี้น่าจะสงบกว่าหรือเปล่าไปเดินทางออกไปจากที่นี่กัน ผมว่าเราต้องเริ่มล่าอาหารเองได้แล้วล่ะนะตอนนี้เราโตมากแล้ว วิสปัสปุต
<laughs> Yeah, boy.
<laughs>
Do you have any idea?
ตาย ตายตายสิได้กินแล้วเว้ย <laughs> เรียบร้อยนะได้กินเลยนะท่านผู้ชมได้กินแล้วนะเฮ้เหยื่อรายแรกของเราไปแล้วนะท่านผู้ชมได้ตั้งร้อยอันเลยนะ ทำไมมันยังไม่โตวะ มันอึดพอตัวเลยนะมันเป็นเด็กที่อึดมากเลยนะท่านผู้ชมเชี่ยกบโป เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับกูเฮ้ยกบโป เว้ยเลย <laughs> ไปเล่นของมึงมาไปเชี่ยกบโปเนี่ยเว้ยเลยท่านผู้ชมโดนกบโปนะ กบโปแม็กวะ เชี่ย กบโปแม็กกบโปแม็กเหรอ เชี่ยแม่งเอ้ยโปแม่งหมายหัวผมแล้วท่านผู้ชม แม่งเอ้ยโดนโปหมายหัว ไปไหนแล้ววะ เชี่ยกบโปแม็กว่ะ ท่านผู้ชมผมว่าแถวนี้คงจะไม่มีคนแบบให้เราฆ่าหรอกนะผมว่าเดี๋ยวเราไป หาจุดอื่นดีกว่านะในการลอบสังหารคนนะท่านผู้ชมเราจะกลายเป็น assassin ในเงามืดนะ นี่รักอย่างเราก็ต้องเป็น assassin ในเงามืดนะท่านผู้ชมถึงกินจะหอมไปหน่อยก็เถอะนะ <laughs> กินตัวกูหอมนะกูเป็นรักนะ ไปเดี๋ยวเรากิน buff ตรงนี้แล้วก็ไปอยู่ที่ไอโอเอซิสดีกว่านะท่านผู้ชมเผื่อโอเอซิสมีคนให้ฆ่าอีกนะ หวังว่าจะไม่มีไอ้พวกนั้นอยู่แล้วนะไอ้พวก tier 5โหดอ่ะ เหมือนว่าพวก tier 5โหดจะหายไปแล้วนะท่านผู้ชมแถวนี้ เหลือแต่ซากเนื้อแฮะ เขาไปกันหมดแล้วเหรอ เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ ที่นี่แม่งอันตรายนะก็หนีกันไปหมดแล้วเหรอแถวนี้น่าจะหนีกันไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม ยังไม่ไปดูที่อื่นเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไปดูถ้ำดอกไม้ดีกว่านะไปเราเดินทางไปที่ถ้ำดอกไม้กันดีกว่านะ ไปเราค่อยๆเดินทางไปไอ้ตัวนี้มองเห็นเราใช่ไหม น่าจะเห็นนะท่านผู้ชม อย่าทะลึ่ง แรงพี่แรงนะอย่าทะลึ่ง เราตี800นะถ้าเราชาร์จไว้ โอ้มีลูกด้วย <laughs> โอ้ยมีลูกด้วยน่ารักจังว่าลูกมัน ไปท่านผู้ชมโอ้เชี่ยมีตัวพ่อด้วย <laughs> โอ้ลูกเยอะลูกเยอะลูกดกนะลูกดก โอ้ทำไมแถวนี้พวกปรสิตแมงงอดมันเยอะจังวะ <laughs> หมาโดนเห็บไล่ หมาโดนเห็บไล่นะท่านผู้ชม <laughs> หมาต้องคู่กับเห็บนะมีเห็บมีหมัดนะ <laughs> ไอ้มันโดนไล่ไปนู่นแล้วแต่ท่านผู้ชมดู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  เฮ้ยแม่งทะลึ่งอีกไอ้นี่ ทะลึ่งเหรอ แม่ง เอ้ยเดินผ่านไปดีๆก็ได้ปะวะแม่งเดินมาตีเราเฉยเลย ตัวเราความสามารถก็ไม่ค่อยเยอะอะไรนะท่านผู้ชมมีหายตัวแล้วก็สปีดแล้วก็พวกโจมตีพวกแค่นี้แหละนะตีเร็วนะส่วนใหญ่เป็นตีเร็วนะ ตีความเร็ว damage ก็ไม่ได้แรงนะแต่แลกมากับความเร็วในการโจมตีนะท่านผู้ชมโอลาโอด้านะ ตอนนี้เราก็ใกล้200 ปีเต็มทีแล้วนะท่านผู้ชม กูเล่นกามอสเลยได้ไหม รอก่อนรอก่อน เราจะเล่นกามอสนะ <laughs> เอาละกูจะเล่นกามอสละ มากามอสไอ้เหี้ย โอ้ย เอามา เอาเล่นกามอสกูเล่นกามอสกูเล่นรุ่นใหญ่กูเล่นรุ่นใหญ่ กูเล่นรุ่นใหญ่กูเล่นรุ่นใหญ่กูเล่นรุ่นใหญ่กู200 ปีแล้ว ผู้ชมเราไม่สามารถฆ่ากามอสได้นะผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะผู้ชมภารกิจ200 ปีเราทำสำเร็จนะผู้ชมแต่ว่า เราไปเล่นรุ่นใหญ่ไปหน่อยนะผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะผู้ชมแล้วก็สามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้นะมาใต้คลิปนี้เลยนะผู้ชมผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะผู้ชมถึงผมจะตอบกวนตีนกวนตีนแต่ผมก็อ่านนะผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊บๆ